ยังอยู่กันที่เรื่องของกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะครับแต่ไปที่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ คนหนองบัวลำภูนะครับสมองดี Healthy Thai Healthy Brain นะครับเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนำหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนอสมชรบกว่า หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพัน คนนะครับทำกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดคนไทยสมองดี Healthy Thai Healthy Brain โดยนายแพทย์ประวิทย์ศรีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูนำชมนิทรรศการโรคหลอดเลือดในสมองนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ค่ะจึงจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดคนไทยสมองดีจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นดั่งแสงนำใจและเป็นแบบอย่างของประชาชนคนไทยในการรักษาสุขภาพและเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองให้กับประชาชนทั้งประเทศตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองค่ะด้วยการให้ความรู้เชิงรุกในทุกพื้นที่และส่งเสริมกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมองให้ประชาชนทั้งประเทศออกกำลังกายอย่างง่ายๆค่ะเช่นเดินวิ่งปั่นจักรยานเพื่อให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรคโดยรูปแบบการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจัดนิทรรศการความรู้ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองค่ะจัดกิจกรรมเดินวิ่ง สี่จุดห้า กิโลเมตรวิ่ง สิบ กิโลเมตรแล้วก็ปั่น ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดพร้อมกันขึ้นทั่วประเทศค่ะ